ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเมื่อครู่ก็ได้ลองยืนสมาธินะ ก่อนที่จะได้มาให้ธรรมะกับญาติโยม นะว่าการยืนสมาธิเนี่ยมันก็เป็นการที่เราได้ออกกำลังกายนะ ร่างกายมันได้ยืนเพื่อยืดเส้นยืดสายให้เลือดลมมันได้ไหลเวียนบ้าง นะ อาตมาอยากจะพูดวันนี้เรื่องของในวันที่เราล้มลงญาติโยม นะหลายคนคงจะเคยสมัยเด็กๆใช่ไหมทำไมล้มบ่อยจังเลย เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็เป็นแผลได้กลับบ้าน ได้ทายาแหมแสบจริงๆนะจนโตมาก็แทบจะไม่ล้มแล้วนะไม่ค่อยมีแผลอะไรแล้วเพราะว่าระมัดระวังประสบการณ์ในการล้มมันเยอะ แต่ไม่ได้เป็นแผลเรื่องของทางร่างกายแล้วต่อไป แต่เป็นแผลเรื่องของทางจิตใจนะ บางคนก็ล้มแล้วก็ล้มจากงานล้มจากหน้าที่ล้มจากความรักล้มจากความผิดหวัง ล้มแล้วมันกลายเป็นแผลในใจแล้วก็ไม่อยากที่จะลุกขึ้นมาใหม่ในวันที่เรานั้นล้มลง หมดอาลัยตายอยากทำไมจึงเป็นเช่นนั้นหนอนะ ดังนั้นวันนี้อยากจะได้ให้แง่คิดว่า จงหยัดยืนนะแล้วลุกขึ้นอีกครั้งนะเหมือนใครบางคนที่เขาพูดไว้นะ แล้วให้ญาติโยมเนี่ยได้มองภาพ ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยแต่จนมองภาพของเราในอนาคตว่าเรานั้นแกร่งขึ้นมา เราคงเห็นไอดอลต่างๆที่เขาแข็งแกร่งขึ้นมาในวันที่เขาล้มเขาลุกขึ้นมาได้วันนี้จงมองภาพตัวเราที่แกร่งขึ้นมา มองว่ามันต้องมีวันที่เราแกร่งขึ้นมานะเราจะต้องสู้ได้นะเราจะต้องลุกขึ้นยืนได้นะ ด้วยพลังในหัวใจนั่นแหละนะ จงปลุกพลังในหัวใจของเราขึ้นมานะ พลังจากครอบครัวก่อนพลังจากพ่อแม่ก่อนนะ พลังจากคนรอบข้างจากเราก่อน ปลุกขึ้นมานะให้เขาได้มีผลต่อกำลังใจของเรา แล้วหลังจากนั้นปลุกพลังในหัวใจเราขึ้นมานะว่าคนอื่นลุกขึ้นมาได้เราก็ต้องลุกขึ้นมาได้ นะเราจะไม่นอนอยู่กับที่เราจะไม่นั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่กับที่ ถ้ามันเดินไม่ไหวแล้วก็ลองยืนขึ้นมาลองยืนสมาธิขึ้นมาสัก5นาทีญาติโยมนะ ยืนขึ้นมาสัก5นาทีให้ร่างกายมันได้เลือดมันได้ไหลเวียนนะ แล้วก็ให้มันมีกำลังใจขึ้นมาโดยการสร้างขุมพลังไว้ สร้างขุมพลังรอไว้เลยนะขุมทรัพย์ทางปัญญาเนี่ยแหละโยมจากการเจริญภาวนาทำสมาธิเมื่อจิตมันสงบนี่แหละมันจะเกิดปัญญาขึ้นสร้างรอไว้แล้วสร้างรอไว้ทุกวันสร้างรอไว้ทุกๆวันสะสมไว้ทุกๆวัน มันจะเป็นกำลังทางปัญญาให้เราได้แก้ไขชีวิตมีหนทางได้อย่างดี จงมีภาพของเราที่แข็งแกร่งไว้ จงปลุกพลังในหัวใจไว้ และจงสร้างขุมทรัพย์รอไว้ พลังพ่อแม่ พลังครูบาอาจารย์ พลังครอบครัว พลังเพื่อนพ้อง และที่สำคัญคือพลังของเรา จงมีไว้ แล้วลุกขึ้นมาใหม่ ว่าคนอื่นเขาก็ลุกได้ ทำไมเราจะลุกไม่ได้ สมาธิเป็นกำลังใจอย่างดี เป็นทรัพย์สินในชีวิตจิตใจอย่างดี จงสร้างทำสมาธิให้ดี ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร